กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกเช่นเคยครับผม โดยคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Wuthering Waves กันอีกเช่นเคยครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาไกด์ตัวละครอย่างน้อง Verina สุดยอด support สายทั้ง buff แล้วก็ heal ภายในตัวครับผม ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวละครอย่างน้อง Verina เนี่ยจะต้องใส่ Echo จัดทีมยังไงใช้ skill ยังไงก็สามารถดูตามคลิปนี้กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ
ตุ่นมหาพอยต์เปิดบริการช่องทางใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิตสุดปัง
ถูกเหมือนแจก
ราคาแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม HONKAISTARRAIL ใช้ UID Server และชื่อตัวละครเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมหาพอยต์ได้เลย
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกเช่นเคยครับผม โดยคลิปนี้ก็จะมาไกด์ตัวละครอย่าง Verina ตัวละคร support ชั้นเยี่ยมที่สามารถ buff damage แล้วก็ heal ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวผมต้องมาอธิบายเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นของ Verina แล้วก็พวก skill ต่างๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โดยแรกเรื่องผมขออธิบายเกี่ยวกับ stack ของ Furina ก่อน stack ของ Furina ครับผมจะเป็นแถบเหลืองๆที่อยู่บนช่องเหนือของ HP เลือดของตัว Verina นั่นเองครับผมจะเห็นได้ว่ามันจะมี 4 ช่องด้วยกัน ถ้าเกิดคุณเก็บ stack ได้ครั้งเนื้อเนี่ยมันจะมีแถบสีเหลืองขึ้นมาแทนนั่นเองครับ โดย stack ของ Verina ตรงนี้ผมจะใช้ในการ heal ปกติของ Verina นั่นเองครับ โดยวิธีการเก็บ stack เนี่ยก็จะมีหลายแบบด้วยกัน เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแต่ละแบบกันเลยนะครับ โดยวิธีแรกผมจะเป็นการตีปกติต่อเนื่อง 5 ครั้งนั่นเอง ถ้าคุณตีปกติต่อเนื่อง 5 ครั้งให้ขึ้นแอนิเมชันแบบวน loop ได้นะครับผมก็จะเป็นการเก็บ stack 1ขั้นนั่นเองครับ ส่วนวิธีที่2ผมจะเป็นการ dodge หลบนั่นเอง ถ้าคุณกะเวลาในการหลบการโจมตีของ monster ดีครับผมจะเป็นการหลบแบบ perfect หลังจากที่คุณหลบแบบ perfect เสร็จแล้วเนี่ยครับผมคุณสามารถกดตีปกติเพียงแค่ 3 ครั้งก็จะเป็นการเก็บ stack ออกมาเพิ่มอีก 1 ขั้นนั่นเองครับผมวิธีนี้ผมจะประหยัดเวลากว่าวิธีที่ 1 เพราะว่าวิธีที่1เนี่ยจะต้องกด 5 รอบ แต่วิธีที่2เนี่ยจะกดแค่ 3 รอบเท่านั้นนั่นเองครับสำหรับวิธีต่อมาวิธีที่3ผมจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเก็บ stack ครับผมก็คือการกดใช้ skill E ที่ชื่อว่า Botany Experiment ครับผมเป็น skill ของ Verina ที่เรียกเถาวัลย์ออกมาแล้วก็โจมตีใส่ monster 1ครั้งนั่นเองครับโดยการกด skill E ตรงนี้ผมพอเรากด skill E โดนเป้าหมายเนี่ยจะเป็นการเก็บ stack 1ครั้งนั่นเองครับส่วนวิธีที่ 4 วิธีสุดท้ายครับผมก็คือการเก็บ stack โดยใช้ Intro Skill Intro Skill ครับผมก็คือการเวลาที่เราเปลี่ยนตัวละครออกมาเป็น Verina ในการโจมตี แล้วถ้าเกิด Verina โจมตีโดนเนี่ยจะได้รับ stack 1ขั้นนั่นเองครับหลังจากที่เราเก็บ stack เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยวิธีการใช้ stack ครับผมในการ heal ก็คือการที่เราต้องชาร์จโจมตี หรือไม่ก็ตีกลางอากาศครับผมหรือไม่ก็พุ่งลงจากอากาศครับผม 3 อย่างด้วยกัน คือการโจมตีแบบพวกนี้ครับผมแล้วเรามี stack อยู่เนี่ยจะเป็นการใช้ stack ในการโจมตีไปด้วย และทำให้เราเนี่ยได้ heal ด้วยนั่นเองครับผมจะเห็นได้ว่าในคลิปเนี่ยตัวของ Verina เนี่ยจะมีแถบหลอดเลือดเด้งขึ้นที่ตัวนะครับผมจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะขึ้นบวกเลือด HP สีเขียวๆไปเลยนะครับ ต่อมาผมจะมาอธิบาย Outro skill ของ Verina กันครับ โดย Outro skill ของ Verina เนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก เนื่องจากว่าเวลาที่คุณเล่น Verina อยู่นะครับผมแล้วคุณเปลี่ยนตัวละครอื่นมาเป็น Intro skill เข้ามาเนี่ย ตัวละครที่ถูกเปลี่ยนเข้ามาผมจะได้ buff damage เพิ่มถึง 20%เลยทำให้ damage ของตัวละครนั้นเพิ่มขึ้น บวกกับว่าตัวละครนั้นผมจะได้รับการ heal เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองครับผมจะเห็นได้ว่าที่ตัวละครน้องเสือของผมเนี่ยจะมีการเพิ่มเลือดขึ้นมาด้วยนั่นเองครับ ในส่วนต่อมาผมจะเป็นในส่วนของ skill Resonance Liberation ของ Verina นะครับหรือก็คือท่าไม้ตายของ Verina นั่นเอง หลังจากที่กดใช้เนี่ยจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครในทีมทุกตัวได้นั่นเองครับผมรวมถึงตัว Verina เองด้วย พร้อมสร้าง damage ธาตุ Spectro ใส่ตัว monster ตัวนั้นนั่นเองครับ นอกจากนั้นแล้วผม monster ที่โดนโจมตีด้วยธาตุ Spectro เนี่ยจะเกิด Photosynthesis Mark ที่ monster ตัวนั้น โดย monster ที่ถูก mark ตัวนี้ไปครับผม เวลาเราเอาตัวละครอื่นมาโจมตี monster ที่ติด mark ผม ตัวละครของเราเนี่ยจะได้รับการ heal เพิ่มขึ้น หรือก็คือได้รับฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าในคลิปเนี่ยตัวละครที่โจมตี monster เนี่ยจะได้รับ HP เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับผม เป็นการฟื้นฟูเลือดในทีมนั่นเอง ต่อมาผมจะเป็นในส่วนของการเลือกใส่อาวุธให้กับ Verina ในส่วนของทางตัวเกมตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีอาวุธ 5 ดาว หรือว่าอาวุธ 4 ดาวเยอะมากมายเท่าไหร่ ก็จะมีให้เลือกใช้ประมาณเท่านี้ไปก่อนนะครับ โดยอาวุธอันดับหนึ่งเนี่ยผมขอแนะนำเป็น Cosmic Ripple เป็นอาวุธ 5 ดาวนั่นเองครับผม ตรงนี้ก็ stat น่ะมันจะเป็นเพิ่ม Attack เปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าตัวของ Verina เนี่ยถ้าเกิดมี Attack เยอะเนี่ยเวลาใช้ Out Skill เนี่ยเวลาเรียกตัวละครอื่นออกมาเนี่ยจะได้ฮิวค่อนข้างแรงนั่นเองครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ Energy Regen ด้วยนั่นเองครับ ส่วนอันดับ 2 เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยครับผมก็คือจินโซคีเปอร์เป็นอาวุธที่เพิ่ม damage Attack เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมแล้วก็เพิ่มเลือดด้วย อันดับ 3 เนี่ยเป็น Rectify นะครับผมตรงนี้ก็จะเพิ่ม Increase ของพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเองครับ อันดับที่ 4 ก็จะเป็น Variation นั่นเองครับผมตามรูปดังนี้เลยนะครับ ใครมีอันไหนก็ใส่อันนั้นไปก่อนนะครับ ต่อมาผมจะเป็นในส่วนของการเลือกใส่เซต Echo โดยเซตแนะนำที่สุดเนี่ยจะเป็นเซต Rejuvenating Glow ครับผมใส่ 5 ตัวด้วยกันเลยเป็นเซต heal นั่นเองครับ ก็ถ้าใครไม่รู้ว่าเซต Rejuvenating Glow เนี่ยมี Echo ตัวไหนบ้างเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ Data Book ในเกมเลยนะครับผม Main Echo ที่แนะนำเนี่ยให้ใส่เป็นบอสตัวของเต่าหินนะครับ ส่วนอีก 4 ตัวที่เป็น Sub Echo เนี่ยใส่ตัวอะไรก็ได้ ก็ใส่ cost เนี่ยตาม Echo ในรูปเลยครับผมก็เป็น3 Echo 2 ตัว 1 Echo 2 ตัวนั่นเองครับ ส่วน Sub DPS Echo เนี่ยก็จะเรียงตามด้านล่างเลย ถ้าเกิดไม่มีเต่าก็ใส่ตัวอื่นไปก่อนก็ได้นั่นเองครับ ส่วนทางด้าน stat ครับผม cost 4เนี่ยให้ใส่เป็น Healing Bonus 26% cost 3ผมแนะนำให้ใส่เป็น Energy Regen ครับผมแล้วก็คอร์ส1เนี่ยเป็น Attack Percent ถ้าเกิดใส่คอร์ส3เป็น Energy Regen ครับผมจะได้ฟื้นฟูพลังงานเร็วขึ้น ส่วนคอร์ส1ก็จะได้ทางด้านของพลังโจมตี แล้วก็ถ้าเกิดว่าพลังโจมตีของ Verina เพิ่มขึ้นเยอะเนี่ย damage ในการ heal ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนั่นเองครับ ส่วน sub stat เนี่ยผมแนะนำเป็น Energy Regen ก่อนแล้วก็เป็น Attack Percent ตามมาทีหลังนั่นเองครับผม สำหรับทางด้านการจัดทีมสำหรับ Verina ครับผมเจียว Verina เนี่ยผมว่าครองตำแหน่งที่ 3 ได้ทุกทีมเลยครับผมก็คือเป็นหน้าที่ทั้ง support แล้วก็ตัว heal buff damage ก็ได้นั่นเองครับผมเป็นตัวที่ครบเครื่องที่สุดแล้วในบรรดาตัวละครทั้งหมดตอนนี้ ก็คือแนะนำว่าคุณก็แค่หา main DPS สักตัวหนึ่งเป็นตัวไหนก็ได้ครับผมจะเป็นตัวของ ตัวละครล่าสุดเลยก็ได้พวก main DPS ครับผมส่วนตัวที่2เนี่ยจะเป็นพวก damage รอง หรือว่าจะเป็น sup อีกตัวเลยก็ได้ครับผมแต่ผมแนะนำว่าเป็น damage รองจะดีกว่านั่นเองครับผมแล้วก็ตำแหน่ง Verina เนี่ยจะเป็นตำแหน่งสุดท้ายครับผมก็เป็น support บวกกับ healer buff damage ได้นั่นเองครับผมเป็นตัวละครที่ครบเครื่องที่สุดแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปไกด์ตัวละครในวันนี้ก็ถ้าใครชอบไกด์ตัวละคร Verina คลิปนี้ครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปไกด์ตัวละครต่อไป สามารถพิมพ์ชื่อตัวละครที่ผมอยากให้ทำกันได้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ